อัพทีมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาพร้อมกัน สอง คนแบบนี้แน่นอนนะครับ คลิปนี้เรามาเปิดกาชานะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องพรีเมียมเนาะคิดว่าจะเป็น เอ อาร์ นะ ไม่ใช่นะครับ เป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับ Circle of Life ณ ปัจจุบันแล้วมันมี เอ็ม ยี่สิบสี่ ของชุด Honor น้อง The Sun อ่ะ อันนั้นสวยสุดๆเลยเนาะพวก
ไม่สวยแล้วมาเปิดเอาอะไร
มาหาท้ายใครที่มีแล้วผมว่าการันตี
อื
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ม
ครั้งเนี่ยมันได้ท้ายแน่ๆสามอันเนาะ
แพ้เสียงในหัวเนาะใช่ไหม
ร้อย ร้อยยี่สิบ ครั้งนี้เท่าไหร่อ่ะ ประมาณแพ็คหนึ่งปะ
ไม่ถึงหกเจ็ดพันอยู่สิ
เกือบๆเนาะ ได้ท้ายสามอันคุ้มไหม
อืม
ก็ไม่คุ้มหรอกแต่ว่าเราก็เผื่อเราได้ของแต่งต่างๆ
<laughs>
แล้วก็ชุด
เผื่อได้ชุดแดง
ชุดน้องก็น่ารัก ส่วนคนที่ยังไม่มีเนี่ย มาดูกันนะครับว่า rate drop กล่องนี้จะโหดหรือเปล่า และเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราเตรียม ยู ซี มาจาก
Richman Shop ร้านเติมเกม ถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม PUBG Mobile บนเว็บไซต์ได้ Richman Coin สูงสุดถึง หก เท่า พร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกวันนี้ได้ที่ Richman Shop เท่านั้น
น่ารัก ชุดน่ารัก
น้อยอยากกินไอศครีมไหมคะ
ใช่ ไป อุ้ยไม่ชอบ cutscene นี้เลย
คัตซีนแห่งความเกลือ
cutscene cutscene ยิง flare
อุ้ยขอบคุณทุกคนกดใจให้นะคะ ขอบคุณจริงๆ
ดูดิ ได้รับอย่างแน่นอน ได้อะไร scope ข้าง เฮ้ย ตกใจหมุนแรก
สิ่งที่เขาอยากได้
หมุนแรก อันนี้ละของจริงทุกคน เมื่อกี้อะของปลอม เมื่อกี้ของฟรี
อุ้ยเนี่ยคูปองส่วนลดหมดเลยเลย
ใช่ใช่ข้างล่างลดเท่าไหร่ลดเยอะไม่ใช่หรอ
สิบ
หมวก ปืน ชุด ดองไว้ห้าสิบไปออกอ่ะผมผมก็ดีใจแล้ว จริงๆ ดองต่อก็ได้ <laughs> เพราะ เอ็ม ยี่สิบสี่ นี่มันไม่ เอาจริงๆส่วนตัวผม
เฮ้ยทำไมมันเปิดสโลว์ขนาดนี้ของเราอะ
ผมเฉยๆอ่ะ ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ถ้าใครมีแล้วมาหาท้ายได้ มาหาของแต่งได้ การันตีสักแพ็คสักร้อยยี่สิบอันเนี่ย
กล่องไหนคะ
กล่องพรีเมียมครับ กล่องพรีเมียม
ไม่ไม่ใช่ที่คุณ มีเกือบห้าร้อยใบรับเปิดไหมส่งมาได้ค่ะ อยากให้เปิดวันไหนอยากให้เปิดตอนไหนได้หมด
ลองดูร้อยยี่สิบนี้ก่อนไหมครับ แล้วอาจจะคิดใหม่ก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> คุณกำปอง
เอาแม่งพวกเขาขาง
คุณกำปองคุณกำปองเห็นร้อยยี่สิบนี้
มาน้ำกันบ่นี่
คุณกำปองอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
เฮ้ยมีแปดน่ะเออเอาหัวแดงมาเฉยหัวแดงมาเฉยอ่ะ
มีหมุนเออหัว มาแล้วครับ
เวีย
บิ๊กชูก้าโครนดาลิง เอาเรื่องหัวแดงมาละ
เราเอาชุดเลยไหมอ่ะ คิมดีกว่า อันนี้มันมันรู้ไงว่าข้างบนมีอะไร
นี่แหละ ใช่ ถ้า ถ้าได้ของอะ คะแนน อันนี้มันขึ้นเลยอะ
อุ้ยเรายังมีส่วนลดเต็มเลยใช้ อุ้ยร้อยสองคนแล้วเหรอกล้องช่องเฮ้ย
มา
แปด
โอ้โห
เอ้า
สีชมพูนึกว่าปืน โอเค อย่างน้อยๆมันไปตัดของไม่ซ้ำได้นะ เพราะในการันตีเนี่ย ถ้าของซ้ำมันจะไม่ออก อือฮึ
อืม
ที่มันในนั้นมีรู้สึกมี scope ด้วยมั้งมีของแต่งด้วยมั้งที่แบบของซ้ำที่ต้องตัดออก
อืม
เฮ้ย โอ้โหแจ๋ว อันนี้ของแพงเลย คือของชมพูแถวบนเนี่ยเราออกหนึ่งอย่างแล้วก็ดีนะตัดไปเยอะอยู่ ตัดไปสองชิ้นละ เฮ้ย scope สาม
เงียบ
เสียง bug เลยนะ
เสียงบักเลย
เออว่ะ มันไม่ได้ซ้ำ
ชี้ชับ
มัน มัน มันได้ซ้ำจากการเปิดอย่างเดียว
ไม่ได้อะไรเลยเพราะไม่มีคะแนนขึ้น
ดูแค่
ตอนนี้หมดแล้วเหลือแค่อันนี้ส่วนลด
เนี่ยคูปองพรีเมียม อืม อยากได้แค่ผมแกะหรอ เฮ้ย โอ้โห แจ๋วอยู่
โอ้ยนึกว่าปืน
หลายอยู่
ใจหายว่าปะนึง
เอาขวดไฟออกก่อน ตอนนี้ หรือเอาชุดแดงเลย
นี่ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเรา
ห้าสิบต้อง ต้องปืนไม่หมุนเลย
ไม่หมุนเลยอ่ะโอ้
พอดีเราเอา เฮ้ย เราเตรียม ยู ซี ลดไปพันสองไม่ใช่หรอ ทำไมมันลดไม่ถึงพันสอง อ๋อ มันใช้ ยู ซี ไม่ถึง
มัน
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย โอ้มาว่ะ อ๋อการันตี
เอาก็ร้อยยี่สิบแล้วก็จะดีใจทำไมวะ
มันหลอก มันหลอก เกมมันหลอก
ผล
เจหลอกให้ดีใจ
เอาอีกรอบนึงเผื่อชุดอ้อยงอก
อ๋อ อ๋อเหรอ
เอาเราเตรียมมาร้อยยี่สิบไงเราได้ฟรีไปชุดหนึ่งไง
อ่ะ
ได้ไหมคือว่า เธออย่าน้อยหน้าเราสิ
ปืนอะ เงียบกิ๊บ
ว่าทำไมมันเปิดสโลว์อย่างนี้ทุกคนพอแล้วปะไปเปิดอันนั้นดีกว่า
เกลือจัด ให้เราเดานะ แม็กกับขวดไฟอยู่ สองอันที่เกลือที่สุด นั่น เห็นไหม อีกอันหนึ่งเป็นแม็ก
เราอยากได้หมวกมากเลย
เออ เราก็อยากได้หมวก นั่น
เฮ้ย
มาว่ะ
เย้สำเร็จแล้ว
มันต้องอยากได้พร้อมกัน
เราอยากได้หมวกไงพวกนี้ก็ไว้นั่นแหละ
เออ แต่ผมว่านั่นแหละ ไฟมันต้องมาก่อนแน่นอน คือมันเป็นของเกลือนะ มันต้องมาก่อน โอเค สรุปแฟร์เราได้ครบเลยเนาะ ขาดชุด พูดว่าครบก็ไม่ได้ <laughs> ขาดของสำคัญ โอเค ก็เราเปิดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องนะครับ มีคูปองอีก สิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แหละ
เราก็พอใจแล้ว
ได้ปืนสองอัน ได้การันตีหนึ่ง แล้วก็ได้กล่องแรกอีกหนึ่งนะ กล่องนี้เราได้ประมาณนี้ แล้วก็ขาดแค่ชุดนะครับ ซึ่งก็โอเคเข้าใจได้นะ ยู ซี แค่นี้เกรดกล่องพรีเมียมเนี่ย ใครที่เป็นสายฟรีเก็บคูปองสะสมมาผมว่าเก็บต่อก็ได้นะครับ เอาจริงๆนะ ไม่ต้องรีบ ผมว่ากล่องข้ามไปกล่องหน้าเลยก็ได้ ถ้า เอ็ม สองสี่ ในคลังเนี่ย สวยสุดผมก็ยังให้ตัวนี้อยู่นะครับ เอ็ม สองสี่ ของ Set Honor เนี่ย คุ้มสุดใช้ท้ายเท่ากันเลย ท้ายไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ เอามาลงที่ skin นี้ดีกว่า
อืม
นี้หวังว่าทุกคนจะได้เห็น rate drop นะครับ และเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางซ่องอีกแล้วเป็นอะไร อัดสองรอบก็ซ่องอีกแล้ว ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับผมก็จะมีคลิปอัปเดตลงเรื่อยๆเนาะคลิปเปิดกล่องเนี่ยจะมาแทบจะทุกกล่องนะ ถ้ากล่องไหนควรค่าเราจะมาเปิดแน่นอนนะครับ คลิปนี้ผมกับพี่อิงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ